สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง สวัสดีเวลาเกือบ 6 โมง มื้อนี้ PALMY Channel บ่ได้ถ่ายงัวเด้อจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวงามพี่น้อง งามแฮง มีแต่หญ้าจ้ะพี่น้องจ๋า มีแต่หญ้า มีแต่หญ้าอ้อยต้อยเลยพี่น้อง หญ้าบักหลายแต่ว่าบ่มีงัวกิน งัวมีสามโต กินบ่ทันจ้ะพี่น้อง กินบ่ทัน อยู่สวนถ้ำก็มีพี่น้อง พาพี่น้องออกมาเบิ่งหญ้า ที่แรกหว่านข้าวอะจ้ะ หว่านเป็นข้าว เป็นข้าวจั่งใดบุนี่ ถืกแล้งมา ถืกแล้งมา แล้งมาเกือบเป็นเดือนพุ้นล่ะพี่น้อง เดือนกว่า ก็มีแต่หญ้า หญ้าขึ้นอย่างเดียวเลยจ้ะ กะ 6 โมงอะพี่น้อง จะ 6 โมงแล้วจ้ะ นี่กะหญ้าหวานที่ PALMY ปลูกไว้กันดินพังนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่า PALMY จะเฮ็ดคอกงัวตรงนี้ เอาพูนดินไว้ซื่อ จักสิได้เฮ็ดยามใดพี่น้องจ๋า หญ้าหวาน ป้าลาวกำลังเอางัวเข้าคอก บ่แม่นสิได้ 4-5 เดือนแล้วนี่ เพราะว่าผสมพร้อมของปาล์มเด้ ท้องแรก KF68 เนาะป้า อู้ แฮงแต่ใหญ่ขึ้น แฮงแต่สีเปลี่ยน ลูก CY อู้ ใหญ่โพด ใหญ่แรงจังเลย
5 เดือนแล้วเด้อนี่ มา มา ไป นี่กำลังจะปี 4 เดือน 5 เดือนครับ ไป ไป ไปเร็ว ไป เร็ว ไป ไป เร็ว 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 ไปเร็ว เร็ว เร็ว รอแค่ตะนอกเว้ย
ป้ากับลุงลาวเอางัวมาไว้ข้างนอกจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีหม่องไปแล้วก็เลยเอามาไว้อยู่สวนลาว ที่ติดกันกับ PALMY จ้ะพี่น้องจ้ะ ที่ติดกัน กะช่วงนี้ปามี่ก็บ่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าหมู่บ้านปามี่ปิดหมู่บ้านแล้วจ้ะปามี่จะชี้แจงให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าที่แรกปามี่ก็นัดเพิ่นไว้ล่ะว่าจะไปมื้อนี้แต่ว่า มันเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดขึ้นเมื่อวานนี้เนาะจ้ะ จับผู้ร้ายได้20กว่าคนน่ะหมู่บ้านใกล้ๆกันพี่น้อง ติด20คนน่ะหมู่บ้านเดียวจุ่มเดียวเลยพี่น้องติด20คนจับผู้ร้ายได้20คน เพิ่นก็เลยสั่งปิดหมู่บ้านจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เป็นแบบ หมู่บ้านติดกันซื่อๆเด้พี่น้อง อยู่คนละคุ้มว่าซั่นเถาะอยู่คนละคุ้ม บ้านที่เพิ่นติดอยู่หมู่3เนาะจ้ะ ของหมู่ที่ปามี่อยู่หมู่13เนาะจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตเปิดแมสก่อนอยู่ทงผู้เดียว ปิดหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะ14มื้อ ตรวจพ้อมื้อเดียว20คนพี่น้องจับผู้ร้ายได้มื้อเดียว20คน ปามี่ก็ท่องสีเสียวๆเจ้าของอยู่นี่เพราะว่าเจ้าของก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านคือกัน ไปหม้องนั้นหม้องนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า มื้ออื่นนี่เพิ่นเขาเจ้าเพิ่นจะมาตรวจนะจ้ะปามี่ก็ คือตื่นๆอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ปามี่นัดว่าจะพาไปพี่น้องไปเบิ่งลูกสาวสติงเล่เนาะจ้ะ นัดกับเจ้าของเลื่อนกันไว้หลายเทื่อแล้วพี่น้องปามี่ก็เลื่อนพี่น้องไว้หลายเทื่อแล้ว พอดีมันว่างแล้วก็มีเหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตรวจพ้อมื้อเดียวจับผู้ร้ายได้20คนพี่น้อง จับผู้ร้ายได้มื้อเดียว20คน แต่ว่าคันเจ้าจักก็ไปไสแน่เนาะพี่น้อง ไทม์ไลน์บ่ทันได้แน่ชัดอยู่ปามี่ก็คือตื่นๆเจ้าของคือกันเด้นี่ กะ save เจ้าของดีที่สุดจ้ะพี่น้องปามี่ก็ save เจ้าของดีที่สุดนะ ปามี่ก็เลย บ่ได้ไปถ่ายงัวปามี่ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนา ออกมาอยู่นาเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นที่ของปามี่หมดเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่หญ้าถูกแล้งแล้งบักคักนึงพี่น้องแล้งเดือนกว่ามีแต่หญ้าเนี่ย ทงนี่มีแต่หญ้า ของปามี่ก็สุดพุ่นนะพี่น้อง มาแต่พุ่นนะ ไปพุ่นนะมีแต่หญ้าอ้อยต้อยจ้ะพี่น้องหญ้าหลายแต่ว่าบ่มีงัวกินงัว3ตัวกินบ่ทัน งัว3ตัวกินบ่ทันนะพี่น้อง กำลังว่าสิได้ขายงัวต่อเนื่องแน่ก็ หมู่บ้านผัดปิดบัดนี้ พี่น้องเพิ่นโทรมาจองงัวที่ปามี่ไปเปิดราคาให้เจ้าละจ้ะ นัดกันไว้แล้วว่าจะมาเอาแล้ว แต่ว่าพอดีว่าปิดหมู่บ้าน ก็เลยบ่ได้มาเนาะจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นจะมาเบิ่งงัวปามี่นำเพิ่นซื้องัวไว้แล้ว พอดีเพิ่นเจ้าปิดหมู่บ้านเมื่อวานนี้ตรวจพ้อปึ๊บปิดปั๊บเลยจ้ะพี่น้อง ปามี่ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องก็คือตื่นอยู่ดอกตอนนี้ก็ยังตื่นอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่ตื่นเด้ ปามี่ก็คือตื่นเจ้าของคือกัน เพราะว่าจักไผเป็นไผเนาะจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่ามายังไงคือกันเด้พี่น้องเพราะว่าไทม์ไลน์บ่ทันได้แน่ชัดบ่ทันได้ชัดเจนอยู่ ใกล้ตัวเจ้าของเข้ามาเรื่อยแล้วก็คือตื่นอยู่ดอกพี่น้องจิตตกเลยปามี่อะจิตตกโลด บ้านพี่น้องแล้งคือจั่งบ้านปามี่บ่จ้ะบ้านปามี่แล้งคักแล้งฮ้ายแล้งขาดแล้งแบบ ชนิดว่าปล่อยเอาโลดข้าวอะ จนสั่งความเด็กน้อยว่าสูอย่าไปสูบยาใกล้นากูเด้อมันสิไหม้ว่าซั่นดอกความมันแห้งหลายพี่น้อง คันสูไปเล่นอยู่ใกล้นากูสูอย่าไปสูบยาใกล้นากูเด้อขี้ยาสูสิไหม้ข้าวกูว่าซั่น ความมันแห้งแล้งฝนกำลังตกมื้อวานก่อนนี่จ้ะพี่น้องตกหนักแรงแต่ว่าคือสิบ่ได้คืนดอกจ้ะข้าวเป็นแบบนี้อะ เป็นคือกันหมดทุกคน เป็นแบบนี้เลย มีแต่หญ้าปากคอกอย่างเดียวอ้อยต้อย มื้อนี้เราก็ มาเบิ่ง ธรรมชาติกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อใด พอไปได้ไปบ้านใกล้ๆกันได้ปามี่จะพยายามไปถ่าย งัวให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามีตาเพิ่นมาบอกให้ปามี่เปิดราคางัวสาวให้เพิ่นอยู่ งัวสาวแม่นั่นก็งามอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง งามอยู่ดอกแต่ว่าก็ย้อนอันเดียวนี่ล่ะพี่น้องมันก็ ออกจากบ้านบ่ได้เนาะจ้ะมันก็ต้องทำตามกฎตามกติกาของเขาเจ้า เป็นมามันยากพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกเป็นมามันยากเราก็ต้อง save เจ้าของนำ ปามี่ตัดแล้วเด้พี่น้องปามี่ตัดเทื่อนึงอะเด้นี่กำลังเกิดไหม นี่ล่ะพี่น้องสิ้นปีมานี่ล่ะ ออกพรรษาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วนี่ปามี่จะไถเป็นคูปลูกหญ้าหวานจั่งซี้ให้หมดโลด คิดว่าจะปลูกหญ้าขายเอาดีกว่าพี่น้องเฮ็ดข้าวก็บ่ได้กินข้าวดอกได้ซื้อกินคือเก่าล่ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าจั่งใดก็พี่น้องก็เบิ่งดูแลเจ้าของดีๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจั่งใดเดี๋ยวปามี่จะอัปเดตสู่พี่สู่น้องได้ฟังอีกเทื่อนึงก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะอย่าฟ้าวลืมปามี่เด้อพี่น้องเด้อมันจำเป็นอีหลีจ้ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ อย่าฟ้าวลืมอย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปาปามี่ไปไสเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม PALMY Channel ไว้คือเก่าเหมือนเดิมมาละจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้า